พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก หนังสือมัคคาบีฉบับที่หนึ่ง กล่าวถึงสมัยกษัตริย์อันทิโอคัสเอปิฟาเนส ได้มีผู้ทรยศต่อพระเจ้าเกิดขึ้น คือผู้ฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ คนเหล่านี้ได้ปรากฏตัวขึ้นในหมู่ชาวอิสราเอล เขาล่อลวงประชาชนให้หลงผิด หาวิธีกระตุ้นให้พวกเขาทำลายกำแพงที่กั้นระหว่างชาวยิวกับชนชาติโดยรอบ และรวมตัวเข้ากับชนชาติเฮเลนิติสโดยรอบ ซึ่งมีหลายๆคนทำตาม สิ่งที่เกิดขึ้นได้รับการสนับสนุนจากแอนทิโอคัสเอปิฟาเนสผู้เป็นกษัตริย์ด้วย เพราะเขามีเจตนาต่อต้านยูดาห์และปล้นสะดมเยรูซาเล็ม นอกจากนี้เขายังสนับสนุนแนวทางแบบกรีกนิยมของเขา มีการประกาศสั่งการให้ชนชาติต่างๆในอาณาจักรของเขา ละทิ้งธรรมเนียมปฏิบัติของตน ให้ทำลายม้วนหนังสือธรรมบัญญัติ และเปลี่ยนมากราบไหว้รูปเคารพที่น่ารังเกียจ ซึ่งสร้างไว้บนพระแท่นเผาเครื่องบูชา อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาเลวร้ายนี้ ก็ไม่ใช่ว่าชาวยิวทุกคนจะยอมรับ และเป็นกบฏต่อพระเจ้าทั้งหมด ยังมีบางคนบางกลุ่มที่ยังยืนหยัด และปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามกษัตริย์ เขาทั้งหลายต่อต้านพระราชกฤษฎีกา นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ โดยพร้อมเผชิญความทุกข์ทรมาน ถวายชีวิตเป็นพลีเพื่อรักษาความเชื่อ ไม่ยอมละเมิดพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ คริสตชนในปัจจุบันเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาและความกดดันบางอย่างที่หนักคล้ายคลึงกัน จึงต้องเห็นแบบอย่างที่ดีนี้และปฏิบัติตาม แม้การเบียดเบียนที่เราเผชิญจะแตกต่างกับในเวลานั้น การเบียดเบียนศาสนาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในกระแสสังคมวันนี้คือ ถือว่าเป็นการบูชารูปเคารพในรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุนิยม บริโภคนิยม เรื่องเพศ ความสำเร็จ สถานะหรืออำนาจ แต่เราก็ไม่ได้ถูกเบียดเบียนจนถึงชีวิต เพียงแต่เราต้องหลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ และมีความมั่นคงในการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า โดยเฉพาะในเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไขในทุกเวลาและกับทุกคน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีจิตใจเข้มแข็ง เพื่อเราจะได้เป็นพยานยืนยันถึงความเชื่อ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า